อันว่าความเฮาเว้า ขมในอย่าฟ้าวจ่ม ลางเทื่อขมขี้เพี้ย ภายหน้าหากสิดี อย่าฟ้าวติเตือนเว้า ผักกะเดาขมขื่น ยามกินกับลาบก้อย สิหลงย้องว่าดี พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับเพจฮักผญาคำคมนะครับ ผญาบทนี้ก็สอนให้รู้จักแยกแยะชั่วหรือดีนะครับ คำพูดติติงติเตือน คนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะยอมรับ แต่ก็ต้องพึงพิจารณาว่า คือเขาพูดนั้นน่ะมันเกิดประโยชน์ แม้จะมีความขมขื่นอยู่ทางใน แต่ถ้าทำไปแล้วมันส่งผลดีไม่ทำลายใคร ก็เปรียบเสมือนผักกะเดาสะเดานี่แหละ คิดว่ามันขม แต่พอไปเจอลาบเจอก้อย กลับถูกกัน ก็ประมาณนี้ หรือพูดง่ายๆว่า ให้ลงมือทำก่อน มองเห็นคิดว่ามันยากแต่ยังไม่ได้ทำ ก็ต้องลงมือทำก่อน มองเห็นคนนั้นคนนี้ เขาพูดไม่ไพเราะ พูดไม่ถูกหู แต่คำพูดของเขาก็อาจจะดีก็ได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะชอบคนพูดหวานพูดเพราะ แต่คำว่าเพราะว่าหวานมันมีความจริงใจหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปคิดอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้พิจารณาให้ถี่ถ้วนเราก็จะหลง และลืมไปกับคำที่ไม่จริงใจ สุดท้ายก็โดนหลอกโดนอะไรไปก็ เพราะฉะนั้นคำว่าแยกแยะด้วยหลักการและเหตุผลจึงเป็นส่วนสำคัญ ที่ควรจะนำมาใช้ในเรื่องนี้ เพื่อจะให้ไม่โดนหลอกได้ง่ายๆ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม